อืม
ทำไมมันนิ่งจัง
ได้ยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีพร้อมกัน
เชิญมารับประทานอาหารเจนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่เอาใส่ให้คนจมูกคนน้อย
ช่อง Lifestyle by Channel นะคะ มาดูแม่ๆทำกับข้าวกันเนาะวันนี้เรามาสร้างกุศลมาช่วยกันสร้างกุศลทำอาหารเจ นั่น มาแล้ว ตอนนี้วางมือนิดนึงขอโมซ่านมาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ
นะ
ป้า
เราทำอะไรกันคะคุณแม่เหลิม อันนี้แนะนำให้รู้จักนะคะคุณแม่น้อย
กำลังหั่น หั่นเนื้อไก่อยู่ค่ะสวัสดีค่ะกำลังหั่นเนื้อไก่อยู่นะ
อันนี้ค่ะ อันนี้เด็กหญิงเฉลิมคนงาม
สวัสดีค่ะ
อันนี้เด็กหญิงสวยนะคะ ไม่มีไม่มี
ได้
ไม่มีคนแก่นะ มีแต่คน
ครบไหม
สวยๆนะคะ วันนี้เรามาช่วยกันสร้างกุศลทำอาหารแจกนะคะ เราจะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งกันเนาะ เดี๋ยวเชฟพี่วุฒิไม่เข้าเฟรมหลายวันแล้ว สวัสดีหน่อย ทักทายทักทาย
สวัสดีครับ
พี่วุฒิทำอะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง หมูแดงครับ
นะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงแห้งครับผม
อันนี้น้ำเดือดรอ <laughs> น้ำเดือดรอพี่ก้อยอยู่ พอได้ที่ก็จะเอาพี่ก้อยลงไปต้มนะ ยังไม่สำเร็จรอที่เจียวอยู่นะ พี่แดงทักทายหน่อย
เชิญมาทำบุญนะคะ
ทักทายสวัสดีค่ะน้อย สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องหน่อยค่
กำลัง
ติดตามติดตามช่องหน่อยนะ
ะ
แยกมือไม่ทัน
คะ สไตล์บาย Channel ค่ะ
มาแล้วมาแล้วยังวันนี้ทำบุญนะคะ
วันนี้วันบุญนะคะ เรามาช่วยกันทำสร้างกุศลพรุ่งนี้ก็กะว่าจะไปทำโรงทานกันที่วัดนะคะ
ทำบุญแจกเลยค่ะ วันนี้ทำบุญแจกค่ะ
เขาหล่อเทียน
แม่พรุ่งนี้ไปตักกระเพาะปลาช่วยเปล่า
พรุ่งนี้จะไปตักกระเพาะปลากัน อ่า นิมนต์นิมนต์นะคะ
กระเพาะปลาไปแจกเขา
แรงเยอะอยู่
ไป
แรงเยอะอยู่นะ
ทางไหนล่ะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนกัลยาณีวิทยานะคะเป็นโรงเรียนคุณธรรมนะคะ
พรุ่งนี้ไปทางไหนนะคะ
เราก็มาช่วยกันทำอาหาร วันนี้เมนูเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูนะคะ วันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวแห้ง ตอนนี้เรากำลังหั่น หั่นเนื้อหมูอยู่นะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะจ๊ะ
ไปก้อนเราต้องมาเลยเสียอยู่วัด
นี่ค่ะ อันนี้เป็นหม้อหวานๆนะคะ เป็นสาคู
พี่มันจะเที่ยงแล้วเหรอฮะ
สาคูกระถั่วดำ อันนี้กะทิ
กี่โมงแล้ว
ราดสำหรับราดนะคะ
หนูจะทำตรงนี้เนี่ย
อันนี้ดีเจพี่ก้อยทำ โอ้ดีเจพี่ก้อยมา แต่เป็นทั้งเคยเป็นดีเจก็จะบอกว่าดีเจพี่ก้อย อันนี้น้ำกะทิสำหรับราดนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง <laughs> ประมาณเที่ยงก็จะเต็มไปด้วยปริมาณผู้คนที่จะมากิน
ยาวเกินไม่ใช่
ตอนนี้ก็มาเจอตอนลวกเส้นเมื่อกี้เจียว เจียวอ่าเหมือนอ่าแทนกระเทียมเจียวนะคะ ตอนนี้แล้วก็ลวกเส้นนะคะ เดี๋ยวเชฟพิวเราไปลุยน้ำก่อนนะ ก็จะมีความวุ่นวายวุ่นวายอ่ะสองอันสองอันข้างล่างนู่นอ่ะฮะ เออ ที่พักยังไม่หามาใส่เลยพี่น้องเจ้าค่ะ อ่ะทางนู้นก็ร้อนมาแล้วนะคะ เนี่ยดูสิ ทุกคนง่วนกันทำงาน ตอนนี้เชฟพี่ก้อยขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนสักสี่ห้านาที เดี๋ยวเราก็จะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งกัน อันนี้เป็นครัว ครัวอาหารเจล้วนนะคะ <laughs> ใครไม่ทานเจก็สามารถมาศึกษาเรียนรู้ แต่ว่าช่วงนี้มีงานบ่อยก็เลยยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้มีเมนูที่แบบสอนทำเป็นกิจจลักษณะเป็นชิ้นเป็นอันเนาะนะคะ อันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งกันนะ
ค่ะ
อืม
ยายยายจะว่างมือไปใส่เขามือข่อยมันโค้ง
อันนี้ไม่ธรรมดานะคะ ไปลุยงานหนักมาแล้วนะคะสามวันสามคืนไม่ได้นอนก็อยู่มาแล้วนะคะ
บายว่าได้เขาห้อน
เนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ บุคลากรเขตสาม
บุคลากรมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนิด นี่พามาดูข้างนอกนะคะ ข้างนอกตรงนี้ก็เราบรรจุกล่องนะคะ เพื่อรักษาพี่จ๋าแมสน้อย
สวัสดีค่ะ
แมสน้อย
สวัสดีค่ะ มาจากไหนนะคะ
โดน หืมฝากช่องหน่อย ฝากช่องน้องหน่อย
อ่าได้ค่ะได้ค่ะชื่อช่องอะไรคะ
Lifestyle by Channel ไง
โอเคค่ะ
นี่ถั่วงอกนะคะ เราจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่นะคะ ดำเนินการโดยพี่ติ๋มนะคะ หรืออาจารย์ลิขิต โอ้ ผอ.ท่านผอ.ก็เดินผ่านด้วย ขออนุญาตติดเฟรมหน่อยนะเจ้าคะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตามมาหากินนะคะ
ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย ทักทาย เอฟ ซี หน่อย แต่อาจจะตัดคลิปได้ไม่ยาวนะคะ เพราะว่าต้องไปเตรียมของข้างในด้วย อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ชื่อค่ะ
อืม
อ๋อชื่ออะไรเหรอตั้งแต่ต้องบอกเหรอ
คุณแม่น้อย
แม่น้อยค่ะ
ฝากช่องลูกหน่อย
เท่าไหร่คะแม่แม่ได้เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบแล้วแม่นับมาดิยี่สิบ
อันนี้ไม่ธรรมดานี่ เป็นนายตำรวจมาคุมด้วยนะเนี่ย
จะมีตำรวจได้เหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เรามีตำรวจมาคุมงานด้วยนะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
จ้าอันนี้แปดสิบแล้วล่ะจ้า
อ่ะนะคะ
จ้า
ตรงนี้ก็เป็น เราใส่ถ้วยสำหรับใส่หวานๆนะคะ นี่คือเครื่องปรุง มีถั่วคั่วเองกับมือเลยนะคะ ถั่วเนี้ย นี่จะมีส้มตำรสเด็ดๆด้วยนะ ตอนเที่ยง เข้าเฟรมหน่อย ฝากกดติดตามช่องหน่อย ฝากกดติดตามช่องหน่อย เอาละค่ะ คลิปอาจจะไม่ยาวด้วยก็ด้วยความมือใหม่นะคะ ต้องขออภัยด้วยเด้อนะคะ ขอจบคลิปตรงเครื่องปรุงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปทำต่อ เดี๋ยวไม่เสร็จ เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวกันเนาะนะคะ ฝากช่อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็ <laughs> กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ